ไป ไม่รู้เสียงจิ้งหรีดมันดังขนาดไหนวะ
ปิดประตูนิดหนึ่ง
ปิดเลยก็ได้ปิดให้หมดไม่ให้มีเสียงอะไรเข้าเลย ใจไป วันไหนต้นไม้ของกูวะ ไม่มีหรือเปล่านะ อันนี้เป็นไฟเตอร์ป่ะนะ
แทง
อ๋อนี่ไง
เอ๊ะรหัสนายมีอารัมด้วยเหรอ จำได้ไม่เคยซื้อนะ
มาเลย กูไม่เอาก็เอา execute มาเว้ย
อืม เนี่ย
เดินด้วยกันเลย แบบกวนๆอ่ะกวนส้นตึกหน่อยอ่ะ
เราไม่หยุดเลย
แม่งว่าจะอัดเสียงแยกก็เน็ตโหลดไม่ได้อีก จะโหลดตัวตัดเสียงรบกวนมา น่าจะได้แหละ อัดคลิปแยกปุ๊บตัดเสียงรบกวนปุ๊บเอาเข้ามาตัดต่อรวมกันแต่มันใช้เวลานิดนึงยากนิดนึง จะถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยเพราะว่ายอดวิวน้อยมาก
ฮ่า <laughs> แครี่ไม่มี
ไม่สนใจเว้ยกูมาปั่นมาเล่นแบบสนุกเว้ย แต่กูเอาจริงอ่ะถ้ากูเล่นจริงๆกูต้องเล่นตามตำแหน่งที่กูได้
แต่ไม่
กู เล่นเกรียนหน่อย ต้นไม้ของพ่อ
ต้องเจอกัน
เขามีแต่ฝุ่นลงของพ่อกูต้นไม้ของพ่อเว้ย เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อทุกตัวละครใน RV เลย อย่างเช่น butterfly เป็นเห็ดหมัด
แบทแมนก็ไม่ค่อย
<laughs>
ซูเปอร์แมนก็เป็นซูเปอร์ ไอซูเปอร์แมนก็อะไรวะ
จะเปลี่ยนชื่อแบบให้ชื่อเกม RV เบ่ง บอกเลยวงการ RV ต้องสั่นสะเทือนถ้าเจอชายผู้นี้ อ้าวก็เอา ECQ มาได้ว่าไอ้เหี้ยกดเปลี่ยนนั่นมันก็เปลี่ยนให้กูอีก แม่งเอ้ยเซ็งเป็กเลย
ต้องป่าหรือเปล่า
ปูนป่าเลยฮ่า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 มาในไงกลีว่าไงกลี เออไหนถอยถอย <laughs> ถ่ายแม่งเลยเอามาล็อกเอามาล็อกเลยเอามาล็อกเลย ถ่ายถ่ายสวย
<laughs> ว้าจะตาย
กูจะตายแล้ว
ว้า
กูนิดเดียวเองไอ้เหี้ยเกือบตุยละ
บัตเตอร์ไฟได้
แหมเกือบตุยละนิดเดียวเกือบตุยละ
ตีตั้งนาน butterfly ได้
เฮ้ยมาหรอกเหรอ
อ้าวอ้าวมาหรอก
พิกเกอร์อะไร <laughs> ยอมเสียเลยเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยยังดีกว่าเว้ยเลือดเพิ่มละ ไปพูดเร็วเร็วเร็ว ดันมาดันนะดัน
เฮ้ย
ดันเร็ว
ดันไม่ได้
มึงใกล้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 ตัวมันมันก็ดันได้แล้วมันต้องเดินไป
ที่มันกดไม่ติด
ข้างหลังตัวมันโลก
กดไม่ติดเมื่อกี้ มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ก็ตายนะไปให้มันตี ว้า อยู่เฮ้ย อย่าหนีดิแน่จริงอย่าหนีดิอย่าหนีดิเว้ย
ไม่คิดไม่โดนได้ไงวะ มาดินาคอส ไปดิ ตายแล้ว
ไปเล่นกับไอ้มาหลอกหน่อย
ไปข้างบนต้องการความช่วยเหลือ ไปอีกมาแล้ว ไอ้หนู
ฮ่าฮ่ามามามา skin มึงสวยนะแต่ฝีมือมึงอย่างขี้เลย เฮ้ยเน็ตกู เฮ้ยเน็ต
อย่างนั้นแหละเอาเลย
เน็ตเป็นไรอะเน็ตฮัลโหลเน็ตเป็นไรโหล ฮัลโหลเน็ตแดงแป๊ดเลยเป็นไรวะเนี่ย
ยิงเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยกฟิกเกอร์ไปหาแล้วเว้ย เกือบได้แล้วมาหลงนิดเดียวมั้ง เอาเน็ตเฮ้ย เอา โอ้โหกำลังบวกเลย
Run boy.
เน็ตกูถึงเออหน่อยก็เล่นได้อยู่
ลุมให้ลุมยังไงมันสู้ไม่ได้ ดูนี่ใครมันจะตาย
ตีกู ดันออกดันออก แม่งเอ้ย นาโคยังขี้นาโค นาโคยังขี้เลยนาโค นาโคยังขี้นาโค
ว้าไอ้เหี้ยไม่ได้ไงวะ เฮ้ยขนาดไม่มี carry นะ
ว้า
นี่เฟกไปแล้วอย่างเงี้ย ขนาดไม่มี carry ยังจะชนะเลย สู้ไม่ได้น้อง คนลงห้อง
เฮีย skill ดิมา skill ปัก เอี้ยเกือบตายแล้วหนีก่อน
เฮ้ยได้นะโค้ด ไม่ตาย skill
โอ้โห skill หนึ่ง ulti กูมาแล้วแม่งเอ้ย
SQ มาเนี่ย SQ
แต่มี skill ได้ kill เยอะอยู่
จักยา
บ้านแตกแล้วตุ้ม ulti แม่งเลยว่ะ แม่งเอ้ย
มันเล่นเกมทำไมเสียชนะเนี่ย